สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่ดุเดือดเลือดพล่านมากๆนะครับ เมื่อกองทัพอิสราเอลยังคงโจมตีอิหร่านอย่างต่อเนื่องต่อไป ส่วนกองทัพอิหร่านก็ยิงขีปนาวุธพิสัยไกลใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลเช่นกัน แต่กองทัพอิสราเอลก็พยายามสกัดเต็มที่นะครับจนทำให้ขีปนาวุธของกองทัพอิหร่านถูกทำลายเสียหายยับเยินระเบิดกลางอากาศอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีบางลูกที่เล็ดลอดไปโจมตีพื้นที่พลเรือนของประเทศอิสราเอลได้ แต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่สนนะครับ ก็ยังสกัดไปโจมตีอิหร่านไปด้วยนะครับ จะทำให้ฐานทัพทหารของอิหร่านถูกถล่มโจมตีอย่างต่อเนื่องจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกองทัพอิหร่านกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านมากๆนะครับพี่น้อง ที่งานนี้กองทัพอิสราเอลยังคงปกป้องจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลของกองทัพอิหร่านที่สาดใส่อิสราเอลอย่างหนักนะครับตอนนี้ แต่ขีปนาวุธพิสัยไกลเหล่านั้นของกองทัพอิหร่านนั้นหลายลูกนะครับก็ถูกสกัดโดยระบบป้องกันอากาศของอิสราเอลจนทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นของขีปนาวุธของอิหร่านนะครับที่ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลและหน่วยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพอิสราเอลสกัดได้ไม่สามารถไปโจมตีประเทศอิสราเอลได้นะครับแต่ก็มีบางลูกที่เล็ดลอดมาโจมตีใส่พื้นที่ของพลเรือนชาวอิสราเอลอยู่เหมือนกันนะครับน้องจนทำให้มีผู้บาดเจ็บไปหลายคนนะครับและมีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อยสองคนตามที่กองทัพอิสราเอลและรัฐบาลอิสราเอลรายงานไว้นะครับที่กองทัพอิสราเอลนั้นระบุว่ากองทัพอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับถล่มฐานทัพของกองทัพอิหร่านอย่างต่อเนื่องนะครับที่คลิปเหตุการณ์แรกนี้เป็นการถล่มฐานทัพอากาศจำนวนสองแห่งของอิหร่านในทางฝั่งตะวันตกในช่วงเช้าของวันนี้ด้วยนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลแถลงการไว้โดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าการโจมตีดังกล่าวนั้นส่งผลกระทบต่อฐานทัพอากาศที่กองทัพอากาศอิหร่านใช้ใกล้กับเมืองฮามาตันและตาบิดนะครับและยังเสริมว่าฐานทัพหลังถูกทำลายไปจากการโจมตีดังกล่าวเรียบร้อยและนอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยังระบุว่าได้ทำลายเป้าหมายของกองทัพอากาศอิหร่านอีกหลายสิบรายการรวมถึงระบบป้องกันอากาศของอิหร่านด้วยนะครับรวมถึงระบบโดรนและระบบยิงขีปนาวุธวิสัยไกลของอิหร่านที่มีภาพเหตุการณ์ความเสียหายของฐานทัพอากาศอิหร่านรวมถึงตำแหน่งจุดปล่อยจรวดพิสัยไกลของอิหร่านหลายแห่งและคลังแสงด้วยนะครับพี่น้องที่เครื่องยิงจรวดของอิหร่านเหล่านี้พยายามจะเล็งไปที่ประเทศอิสราเอลนะครับแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดถูกเครื่องบินรบเทพ เอฟ สามสิบห้า เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหก ของกองทัพอิสราเอล มาร่วมถล่มโจมตีระลอกที่สามแล้วนะครับพี่น้องคลิปเหตุการณ์เหล่านี้ที่กองทัพอิสราเอลจัดหนักจัดเต็มตำแหน่งทางทหารของกองทัพอิหร่านซัดตุ้มซัดตุ้มแบบนี้นะครับจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเพื่อกำจัดภัยคุกคามที่มาจากอิหร่านให้ได้นะครับในเมื่อไม่ยอมหยุดผลิตอาวุธนิวเคลียร์ไม่ยอมหยุดผลิตอาวุธที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลและยังสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางให้มาทำร้ายประเทศอิสราเอลแบบนั้นทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลทนไม่ได้นะครับจึงนำมาสู่การที่โจมตีใส่พื้นที่ทางทหารและโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านแบบนี้ไปในที่สุดนะครับที่คลิปเหตุการณ์นี้เป็นความเสียหายของสนามบินในพื้นที่กรุงเตหะรานนะครับของประเทศอิหร่านที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ามีฐานยิงขีปนาวุธรวมถึงยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านครับจึงนำมาสู่การโจมตีสนามบินแห่งนี้ในกรุงเตหะรานจะทำให้เสียหายยับเยินในช่วงเวลากลางคืนที่มีความเสียหายที่เป็นเปลวไฟลุกพวยพุ่งและกลุ่มควันดำทะมึนครับออกมาจากสนามบินในกรุงเตหะรานเมืองหลวงของประเทศอิหร่านแบบนี้นะครับเสียหายยับเยินไปไม่น้อยแน่นอนขนาดเรามองไกลๆยังรุนแรงขนาดนี้ยังเสียหายควันฟุ้งกระจายขนาดนี้นะพี่น้องอยู่ใกล้คงจะร้อนระอุน่าดูและคาดว่าทำให้ยุทโธปกรณ์และตำแหน่งทางทหารรวมถึงสนามบินที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการผลิตขีปนาวุธและผลิตโรงงานนิวเคลียร์ที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลก็ต้องถูกกำจัดแบบนี้นะครับซึ่งทางกองทัพอิหร่านเองก็พยายามจะใช้เครื่องยิงขีปนาวุธของพวกเขาโผล่ออกมาจากอุโมงค์ใต้ดินและตั้งยิงใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลนะครับแต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่ยอมให้ทำแบบนั้นนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลนั้นระบุว่ามีการส่งเครื่องบินรบเทพไปถล่มโจมตีจุดปล่อยจรวดพิสัยไกลของกองทัพอิหร่านนะครับที่อยู่ตามเนินทะเลทรายเหล่านี้นะพี่น้องจะทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นที่กองทัพอากาศอิสราเอลส่งระเบิดเจแดมนะครับยิงจากเครื่องบินรบเทพของพวกเขาทั้ง เอฟ สามสิบห้า เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า ถล่มโจมตีเครื่องยิงจรวดของกองทัพอิหร่านที่โผล่มาจากคลังแสงใต้ดินของพวกเขานะครับที่โผล่มาปุ๊บก็ถูกกองทัพอิสราเอลยิงระเบิดใจเดมหล่นใส่หัวปั๊บจนทำให้เครื่องยิงจรวดและฐานบัญชาการรวมถึงฐานคลังแสงต่างๆที่อยู่บนดินและที่เกี่ยวข้องกับการที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลถูกทำลายเสียหายยับเยินแบบนี้ที่กองทัพอากาศอิสราเอลเผยแพร่ภาพจากกล้องของเรดาร์เครื่องบินรบเทพของพวกเขาที่เห็นภาพขาวดำนี่นะครับถล่มโจมตีตำแหน่งทางทหารของกองทัพอิหร่านซัดตึมซัดตึมแบบนี้นะครับเล็งไปตรงไหนก็โดนตรงนั้นโดยที่ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของอิหร่านไม่รู้ทำอะไรอยู่นะครับที่บอกว่าซื้อทั้ง เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย ของรัสเซียมาแต่ไม่เห็นจะสกัดอิสราเอลได้เลยนะพี่น้องไม่เหมือนอิสราเอลที่สามารถสกัดขีปนาวุธและจรวดหรือโดรนของอิหร่านได้อย่างเยอะแยะมากมายนะครับแต่อิหร่านนั้นสกัดกองทัพอากาศอิสราเอลไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวนะครับพี่น้องส่งผลให้กองทัพอากาศอิสราเอลเหล่านี้ทั้ง เอฟ สามสิบห้า เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า รวมถึงรุ่นอื่นๆนะครับที่กองทัพอิสราเอลมีถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งทางทหารของกองทัพอิหร่านใส่ไม่ยั้งแบบว่าถล่มตรงไหน ก็ยิงโดนตรงนั้นนะครับพี่น้องส่งผลให้ยุทโธปกรณ์และตัวทหารอิหร่านเองเสียหายยับเยินด้วยน้ำมือของกองทัพอากาศอิสราเอลที่ต้องใช้กองทัพอากาศไปโจมตีนะครับเพราะว่าระยะทางจากอิหร่านไปอิสราเอลก็ไกลเหลือเกินนะครับจึงต้องใช้เครื่องบินรบเทพบินมาถล่มโจมตีไปแบบนี้นะครับพร้อมกับมีเครื่องบินเติมน้ำมันควบคู่และบินไปด้วยนะครับเพื่อเติมเชื้อเพลิงให้กับเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลที่ปฏิบัติการโจมตีอิหร่านใส่ไม่ยั้งให้ได้ต่อไปและมาดูการสกัดกั้นของกองทัพอิสราเอลบ้างนะครับที่กองทัพอิหร่านนั้นก็ยังโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลรวมถึงโดรนรุ่นต่างๆนะครับของกองทัพอิหร่านเพื่อตอบโต้อิสราเอลที่อิสราเอลไปโจมตีประเทศอิหร่านนะครับที่เป็นโรงงานนิวเคลียร์และธนาคารอาหารจนทำให้สามารถปลิดชีพผู้นำระดับสูงของกองทัพอิหร่านได้หลายคนนะครับงานนี้ผู้นำสูงสุดของอิหร่านนายอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีนะครับก็ได้สั่งการให้ลูกน้องของเขานะครับระดมโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลที่ว่าเก่งนักเก่งนะเอามาจากชั้นใต้ดินนะครับที่อยู่ในคลังแสงใต้ดินขนาดใหญ่ของอิหร่านงานนี้ก็ได้ออกมาใช้งานจริงแล้วนะครับพี่น้องที่เอามาโจมตีตอบโต้สวนกลับกองทัพอิสราเอลที่เพิ่มเติมไปโจมตีโรงงานนิวเคลียร์อิหร่านนะครับที่อิหร่านเองก็พยายามจะโจมตีสวนกลับอยู่เหมือนกันนะครับแต่ขีปนาวุธหลายลูกของอิหร่านนั้นส่วนมากจะถูกสกัดกั้นได้โดยกองทัพอิสราเอลนะครับทั้งเครื่องบินรบเทพและขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลสามารถสกัดได้จะทำให้ขีปนาวุธเหล่านี้ของกองทัพอิหร่านเสียหายยับเยินกลางอากาศก่อนที่จะมีแค่เศษซากหล่นไปนะครับแต่ก็มีบางลำที่สามารถเล็ดลอดไปโจมตีพื้นที่ของประเทศอิสราเอลได้เช่นกันจนทำให้มีชาวอิสราเอลเสียชีวิตไปเหมือนกันนะครับพี่น้องและบาดเจ็บอีกหลายคนที่ระบุว่าเสียชีวิตไปสองคนนะครับสำหรับชาวอิสราเอลที่เป็นพลเมืองอิสราเอลที่ไม่เกี่ยวข้องกับกองทัพอิสราเอลเลยนะครับแต่อิหร่านนั้นก็มาโจมตีใส่พื้นที่พลเมืองของอิสราเอลซะงั้นนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องทำให้กองทัพอิสราเอลเดือดอย่างมากนะครับและมีการสกัดกั้นต่อไปทั้งโดรนและจรวดของอิหร่านที่แล้วกล้ำน่านฟ้าของประเทศอิสราเอลก็จะมีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรวมถึงเครื่องบินรบเทพช่วยกันสกัดแบบนี้นะครับซัดตึมซัดตึมกลางอากาศแบบนี้ส่งผลให้ขีปนาวุธรวมถึงโดรนของอิหร่านนั้นไม่สามารถโจมตีพื้นที่ของประเทศอิสราเอลจำนวนมากเลยนะครับมีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่เล็ดลอดไปโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลได้ตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่ทั้งกองทัพอากาศกองทัพเรือกองทัพอิสราเอลก็สามารถช่วยกันถล่มโจมตีและสกัดกั้นโดรนและขีปนาวุธของอิหร่านอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏและคาดว่างานนี้กองทัพอิสราเอลก็คงจะสกัดต่อไปควบคู่ไปกับการโจมตีตำแหน่งทหารของกองทัพอิหร่านอย่างหนักหน่วงและรุนแรงต่อไปนะครับก็ต้องคอยดูติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ